สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Rise of apollo นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะคะพกทุนมาที่ 2,700 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 20 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป 1,500 บาทนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะได้หมุนฟรีไปทั้งหมดกี่รอบนะคะ ตอนนี้นะคะ scatter ของเรานะคะมาทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะคะทุกคน มาเรามาลุ้นกันนะคะว่าได้หมุนฟรีกี่รอบ เราได้หมุนฟรีทั้งหมด 14 รอบเลยนะคะทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ยังนะคะ ยังเงียบอยู่นะคะ มาแล้วค่ะ ได้ไป 60 บาทนะคะ มาอีกไหม มาอีก 132 บาทค่ะ วายมา 2 ตัวนะคะ ได้ไป 360 บาทค่ะทุกคน แล้วก็ได้มาอีก 12 บาท มาอีกไหมคะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ 300 แล้ว 400 500 นะคะ ได้ไปทั้งหมด 564 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราเหลือหมุนฟรีอีก 11 รอบนะคะ ได้มาอีก 24 บาทค่ะ มาอีกไหม มาอีก 72 บาทนะคะ ตัวคูณคูณ 9 โอ้โห ไม่มานะ ไปค่ะ เหลือหมุนอีก 8 รอบ มา 12 บาทนะคะ คูณ 6 มาไหม คูณ 6 มานะคะ ได้ไปอีก 12 บาทนะคะ คูณ 9 ยังไง คูณ 9 มานะคะ ได้ไปอีก 360 บาทนะทุกคน เราได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด 384 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนฟรีอีก 5 รอบสุดท้ายนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ ได้มา 3 คูณ 6 มา คูณ 6 มานะคะ ได้ไป 108 บาทนะคะ คูณ 9 มานะคะ ได้ไป 216 บาทนั่นเองนะ โอ้ ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด 327 บาทนะคะ มา ได้มาอีก 9 บาทค่ะทุกคน คูณ 6 มานะคะ ได้ไป 72 บาท มาอีกไหม มาอีกนะคะ ได้ไป 432 บาท วายมาค่ะทุกคน ได้ไปอีก 1,644 บาทนะคะ วายมาอีก 1 ตัวทุกคน ได้ไป 15 บาท โอ้โห รอบนี้นะคะ แตกรัวเลยนะคะทำให้เราได้ทุนคืนเลยนะทุกคนค่ะ รอบนี้นะคะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเงินรางวัลเมกะแล้วนะคะ ต้องมีถึงซุปเปอร์แน่นอนนะ นี่นะคะเป็น super mega แล้วนะคะ 1,100 แล้วนะคะ 1,200 มา ได้ไปทั้งหมด 2,172 บาทนั่นเองนะ ตอนนี้นะคะเรามีเงิน 3,500 แล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะ ได้มา 3 บาท มาอีกไหม โอ้โห ไม่มาแล้วนะคะ เราได้เงินรางวัลรวมนะคะ ทั้งหมด 3,546 บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับเราได้กำไรมาประมาณ 2,000 เลยค่ะทุกคนค่ะ รอบนี้นะ ก็วันนี้นะคะอาซ้อนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ